นานทีเห็นวิกกี้ภรรยาเวียร์ใส่ชุดนี้ แม่ลูกอ่อนโหมดแซ่บมาแล้ว เป็นคุณแม่ลูกอ่อนที่ยังสวยและน่ารักมากๆ ไม่โทรมเลยสำหรับวิกกี้-พีมนต์ญา ภรรยาของพระเอกมาดเข้มเวียร์ ศุกลวัฒน์ โดยเราจะเห็นโมเมนต์ครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นของพวกเขาอยู่เรื่อยๆผ่านอินสตาแกรม และจะเห็นว่าวิกกี้นั้นมีลุคมีไลฟ์สไตล์น่ารักมากๆ ล่าสุดหนุ่มเวียร์โพสต์อินสตาแกรมเผยภาพครอบครัวแต่สะดุดตาความแซ่บของวิกกี้ที่มาในเสื้อเปิดไหล่ ระบุข้อความบอกว่าที่นี่ทริปนี้คือการพักผ่อนจริงๆ เขาหัวควาย สุราษฎร์ธานี นอนริมน้ำ นอนบนเขา นอนในรถคาราวาน โดดน้ำ ปีนเขา เก็บไข่ อาหารอร่อย แค่นี้มีแรงไปต่อยาวๆละครับ ปล.หลับตลอดเลยลูกและมี๊คือหน้าใสมากแม่ ส่วนป๊าควรไปโกนหนวดด่วนๆ ฮ่าๆ ขอบคุณคุณบิว คุณหนึ่ง และพี่น้องจันทราทุกๆคนครับผม นับว่าเป็นลุคที่นานทีเห็นแม่จะมาในโหมดแซ่บจ้า